อนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
นะครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ดูนะครับแล้วสวัสดี คนไทยหัวใจนักมันทุกท่านด้วยนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง สล็อตโจ๊กจะแตกนะทุกคนวันนี้เรามาในเกมมาจองเวหนึ่งนะก็ห่างหายกับมาจองเวหนึ่งไป สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็มี FC นะครับทางบ้านนะท้าทายมาว่าเอ้ยจอมเล่น50 บาทให้ดูหน่อยเด็ได้เลยครับ กับเกมถนัดแบบนี้กับช่วงเวลาพิเศษช่วงเวลา VIP นะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าวันนี้จะจบยังไงนะครับไป ลุยกันเลยดีกว่าครับ นะครับยังไงก็สำหรับก่อนจะไปเริ่มนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแต่วันนี้เรามาแบบ safe ๆหน่อยนะขออนุญาตแบบ เช็คไลน์ดูก่อนนะว่าวันนี้น่าลงทุนเยอะไหมครับ อ้าวโอเคอยู่นะมากดทีแรกก็แตกแต่ว่าเหมือนจะแตกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ นี่กดแบบมีสตินะ เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงอ่ะ <laughs> โอ้นี่คือมาบาทเดียวนะทุกคน โอ้โหมาแล้วครับตึงตึงตึงแล้วครับเลิกยามงามดีครับมาสวยไปกันต่อนี่ไงบอกแล้วว่าไปกันต่อไม่รอจ้าไปกันต่อไม่รอเราจ้า โอ้ว้าวครับดูจากลายแล้ววันนี้ได้ขยับแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมไปเลยครับนี่ครับใส่เลยครับ เยอะมากครับ5 บาท <coughs> กดมือไปก่อนนะ เดี๋ยวทุนหนาวันนี้เดี๋ยวเราค่อยปล่อยออโต้นะครับ อ้าวป่ะ เหลียงไม่อ้าวป่ะ สางไม่เอามาเอาฟรีเกมเข้าได้แบบนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหเอาเรื่องแล้วยังไงครับเดี๋ยวดูครับ12 หมุนนะทุกคนไม่รู้จะได้เท่าไหร่ครับไม่รู้จะไหลไปคุณเท่าไหร่ครับ มาดอกแรกก็มาก่อนเลยครับ6 บาทครับ ไปยาวๆกันหน่อย โอ้โห จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมายังไงเป็นวายสวยงามยังไงขออีกทีอย่าว่างั้นงี้ มันไม่ไหลว่ะ เนี่ยผมลุ้นมากเลยนะ มา สองมา สวยครับ ไปมาวายอย่างนี้เอาเรียบร้อย มาอีกทีนึง มานั่นแหละมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ครับ โอ้สวยงามครับ นี่โอ้โหมาแล้วกำไรมาแล้วยังไงเดี๋ยวปรับขึ้นแน่นอน เดี๋ยวมีการปรับขึ้นแน่นอนครับรอรับชมได้เลย เขาถามว่าซื้อไหมเราก็ซื้ออยู่แล้วครับนี่ครับดอกนี้ ไป800แล้วทุกคนมาโอ้โหคูณ10คูณ10ขออีกที คูณ10มาขออีกที คูณ10ไป มายังคูณ10อยู่ มาคูณไปเรื่อยๆ10นะคูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดนานนะเฮ้ย บั๊กเปล่าวะเนี่ย โอ้ยมึงซื้อตลอดเลยขายจนหมดแล้วก็ซื้ออยู่นั่นแหละ710 บาททุกคน นี่ครับ เอาเงินร้อยมาแลกเงินพันก็วันนี้ครับ ไปครับ อีก4หมุนทุกคน ยังแตกอยู่นะยังแตกอยู่นะนี่ไม่ธรรมดานะครับบอกเลย โอ้ ไปครับลุยๆครับ ลุยๆครับลุยทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จบที่ 1,380ว่ะ เอาเรื่องครับไปครับมีทุนมีเทิร์นแล้วก็จัดเลยครับ ไป50เลยครับไปต่อไม่รอแล้วครับ เอาตัวที่30ก่อนกันแล้วกันนะ นี่ครับของดีมันอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่ของดีมันอยู่ตรงนี้ สวยงามบอกแล้ว ยังไงเรายังไงเราหูหมดหน้า 6,500 บาทดอกนี้ โอ้แตกนอกอุ่นใจแตกในก็ดีเหมือนกันครับ โอ้ย นี่ไงนี่ไงบอกแล้วอย่ามาท้า บอกแล้วว่าอย่ามาท้าทาย นะฮะ ไปครับเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ FC ในกลุ่มบอกว่า ท้ามานะว่า50 บาทลองเล่นให้ดูหน่อยเด้ได้ครับนี่ครับผลที่ได้เป็นอย่างนี้ครับ โอ้โหอยู่ไม่เกี่ยวกับทุนครับใส่เดี่ยวได้หมดเลยครับ ไปครับ หมื่นแล้วครับ50 บาทจับเงินหมื่นไปแล้วครับ โอ้เลยไหลเลย แตกดีเหลือเกินนะแม่ไหลแบบนี้ครับสวยงาม นี่เล่นตามเวลานะนี่เล่นตามเวลานะไม่ใช่เล่นนอกเวลาครับเล่นนอกเวลาราชการไม่ได้นะ เขาว่าเอาครับ ไหลๆนะครับปล่อยแล้วครับเบลอๆไป แตกทุกดอกจริงๆนะทุกคน โอ้โหครับโอ้โหมาอีกแล้วครับ โอ้พอแล้วครับไม่ต้องแตกเยอะครับเดี๋ยวเขาหาว่าล็อกนะ โอ้ถ้าล็อกได้จริงป่านนี้โจ๊กรวยไปแล้วนะ แอบเอาตัวล็อกมาใช้ข้างนอกดีกว่านะครับไม่มีนะครับ12885ครับ เอา หมามา เลี้ยงเว้ย เลี้ยงอะไรไม่รู้ครับ เอ้าฟรีเกมเข้าอีกโอ้โห นี่นะคนมหาเฮงครับบอกเลย หนักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
红中
ซื้อไป ซื้อไหม ซื้อดิ ไปครับซื้อดิให้ซื้อก็ซื้อดิ
八万
ฮึบสวย ไปครับสวยครับ ถ้าช่องแรกเป็น5นะบอกเลย หนักกว่านี้ นี่แค่บอ เอาไว้เข็ดให้หลาบกันไปข้างหนึ่งครับ บางที มา
四倍
อ้ายาว ซื้อไหม โอ้โห แต่อย่างนี้บอกเลยว่าเพลินเนี่ย นั่งเพลินนะครับ โอ้ มาแป๊บเดียวครับนี่มายังไม่ถึง10 นาทีเลยเนี่ยล่อไป 27,000 แล้วครับ โอ้ ไป ซื้อไหม ซื้อไหม เอามาดิซื้อไหมล่ะไม่ซื้อหรอ
八万
<laughs> สวย ปึ๊บปึ๊บสวยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โหแตกไวอีกยังไงไหลไปแล้ว ไหลไปแล้ว โอ้โห ช็อกไปอีกทีครับรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ครับ 9,400 ทุกคน โอ้ โบ๊ะบาครับ สิริรวม12740นะครับผมโดน โอ้ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับ ยาวๆไป เอ้า สองทีสองทีหลอกแล้วนะ
八万
ก็สำหรับใครที่สงสัยนะว่าเล่นยังไงนะครับก็ บอกเลยว่าการที่เรามีช่วงเวลา VIP ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว PG เนี่ย เขาก็จะจ่ายเป็นช่วงนะเกมนั้นเกมนี้เนี่ยเรารู้จะจากหลังบ้านแล้วก็เอามาบอก คุณผู้ชมผู้ดูนะฮะ
八万
ใครอยากได้ก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ โบะ โบ๊ะบะมาทีท้ายเข้าป่ะ เข้าป่ะ เฮ้ยแต่ผมว่าผมไม่ได้ขยับเบ็ดไม่น่าเข้าหรอก ไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นนั่นแน่ แต่ยังได้ลุ้นต่ออีก3ช่องอ๋อไม่มีแล้วว่ะ เหือไหม เหือไหม เงียบกริบครับแหม อ่ะก็โอเค มาประมาณ10นาทีโดยเฉลี่ยนะครับก็ถือว่า เข้ามา10นาทีนะครับแล้วก็ออกเลยนะนี่ครับดูครับทุน50นะครับทุกคนแล้วก็ดูกำไรเอานะว่าเท่าไหร่นะครับ <laughs> อ่ะลาไปแล้วนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นเกมไหนแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ